ถ้าบ้านเราคือตำรวจลง อันนี้ก็จะเป็นหน่วยงานของ YouTube นะฮะพี่เลโอ้โหคอนเทนต์บิ๊กไบค์พี่ทิ้งบิ๊กไบค์ไปเล่นรถเล็กกันหมดเลยไม่ใช่นะครับ รอท่อนะครับ สั่งท่อมาแล้วแทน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  สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Layzaracing X 1ไม่มี X แหละวันนี้คือช่องหลักเลยนะครับผมหลังจากที่ ผมหายไปประมาณ2อาทิตย์ด้วยกันนะครับ ก็เนื่องจากช่องเรา
ออกไป ห่วย
อะไรวะกูจะพูดสอดแบบนี้ตบโชว์ไหมครับน้องตบเมียโชว์ไหม เอาตบหมาซะงั้นกี้เราพูดถึงไหนแล้ววะก็เนื่องจากที่ว่าเราไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ2อาทิตย์ด้วยกันเพราะว่าช่องเราบินนะครับ เนื่องด้วยจากสุ่มเสี่ยงในการขับรถอีกแล้วนะครับผมก็นั่นแหละครับหลายๆอย่างเขาตรวจเอาง่ายๆคือโดนถ้าบ้านเราคือตำรวจลง อันนี้ก็จะเป็นหน่วยงานของ YouTube นะฮะในการตรวจลงช่องเรานั่นเองลงแบบเต็มระบบเลยโดนไป 7-8 คลิปเลยก็คงเลิกตรวจแล้วแหละนะครับเพราะว่าเห็น คร่าวๆทาง YouTube เขาบอกว่าเขาลงกันประมาณ2อาทิตย์นะครับก็ หลังจากนั้นก็ไม่เห็นอีกเลยก็คงจะพอแล้วลงแค่นี้พอนะไม่งั้นเราบินแน่นอนเหลืออีก1ครั้งนะก็จะบินถาวรเลยนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับช่อง Layzaracing X2 ก็เป็นช่องสำรองก็คือจะเป็นช่องหลักในภายภาคหน้าแหละถ้าช่องนี้มันบินนะวันนี้ก็อยู่ร้านช่างหลี นี่อีเทาทุกคนคงคิดถึงอีเทา นี่อีเทาไม่รู้ว่าช่างหลี จะทำอะไร modify อะไรอีกนี่
เปลี่ยนสายไฟใหม่
สุดยอด เปลี่ยนสายไฟใหม่นะอะไรนะหยกมันเป็นอะไรพัง
ไฟมันดีเลย
ไฟดีเลย
อ่า
โอเคเดี๋ยวมาดู R1M เราไม่ได้ถ่ายนานเลยนะครับเพราะว่า R1M เรานี่ มันไม่เหลือท่อแล้วท่อมันไม่เหลือแล้วนะครับผมก็ทั้งคอท่อชุดใหญ่เลยแล้วก็เกียร์โยงก็ถอดออกละเห็นไหมครับนั่นแหละไม่ใช่ว่าพี่เลโอ้โหคอนเทนต์บิ๊กไบค์พี่ทิ้งบิ๊กไบค์ไปเล่นรถเล็กกันหมดเลยไม่ใช่นะครับรถพี่ก็คือมันถอดท่อออกมันก็เลยไม่ได้ถ่ายจะไปขี่ยังไงสตาร์ทปุ๊บโค้ดก็ขึ้นนะครับก็เลยไม่ได้ทำคลิปก็เนื่องจากจะเอาไปทำท่อแหละก็ท่อก็ทยอยส่งมาเรื่อยๆตอนนี้ยังไม่เสร็จนะแต่จะเอามาให้ดูนิดนึงให้เห็นนิดนึงแล้วกันสำหรับคลิปนี้ถือว่าเป็นการเปิดช่องฤกษ์งามยามดีของเราเพราะว่าหายไปแล้วประมาณ2อาทิตย์ด้วยกันคิดถึงกันไหมคิดถึงกันไหมคิดถึงกดไลค์หน่อยครับผมขอบคุณนะครับคนที่ให้กำลังใจทางช่อง X2 ด้วยนะครับนี่แล้วก็ไปดูที่ช่อง X2 นะครับสำหรับ MT15 นี่ใส่ท่อ SC แล้วโดดโยงๆเลยตัวนี้ สุดสุดครับบอสเต็มระบบครับบอสเนี่ย สุดตอนนี้รถร้านคุณหลีเยอะมากนี่ S1000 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 ตัวเก่านะฮะตัวนี้ตัวเก่าแล้วก็เป็นนี่ R1 ของเดียกรชนักแข่งเราสุดยอด นี่เห็นไหมถังโหนกคือตัวนี้เป็นรถสนามแล้วนะเดียมันทำเป็นรถสนามเพราะว่าเฮ้ย เปท้ายเดิมแล้วนะครับเปท้ายแต่งหน้าจะถอดแล้วเพราะว่า เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า อันนี้มันรถนักมวยนี่หว่า รถนักมวย รถนักมวยกะหรี่ชาย นึกว่ารถไอเดีย ไม่ใช่นะรถเอ็มวุฒิชัย นักมวยกะหรี่ชายก็นี่ รถของผู้พันปอน <laughs> ปลาทูลงคลิปได้แป๊บเดียวเราก็บินไปนะครับมีปลาทูก็มีเพิ่มเติมขึ้นมาก็นี่ปลอกแฮนด์นะครับโดมิโน แล้วก็เกียร์โยงนี่วัดคลิปนี้จะให้ดูรถในร้านคุณหลีแล้วกันเกียร์โยงของ Lightech R ตัวอะไรก็ไม่รู้เป็นเวอร์ชั่นดำผสมแดงผสมสีอลูมิเนียมเงินอะไรก็ไม่รู้3สีเป็น three-tone
2020
มันทำไม
เป็นตัวใหม่ มันมีออกมาตัวเดียวแบบเดียว เราต้องใส่ก่อนเขา
มันสูงเนินจังคุณหลี ฮะ
นี่แหละกรุงเทพ
มันสูงเนินมากเลยนะผมว่านะคุณหลี
น้ำระวังน้ำตกอากิระ
คุณพูดไม่ถูก
ครับ
รถ BM สีอะไรนะ
สีไหนไหน
รถ BM อ่ะสีอะไรนะ tricolor ถูกไหม
ครับพี่
อันนี้เกียร์โยงอะไรนะ two-tone ไม่ใช่
Three-tone
tricolor เหมือนกัน
ครับผม ไตยังไงพี่ไตมันประกอบไปด้วยสีน้ำเงินแดงขาว
ไต ไม่เกี่ยวไตก็เป็นสามสีไตแปลว่าสาม
โอเคครับพี่เดี๋ยวไตภาษาไหนไตคือสามเนี่ย
เออ ฮะ
ภาษาอะไรพี่
ไตไตใช่ไหม
ใช่อ่ะ
ไม่บอก
พี่เล่นเองแล้วก็ตันเองนะ สี tricolor ก็คือสีเหมือน S1000 ข้างนอกจะประกอบไปด้วยสีน้ำเงินขาวแดงนี่คือสีไตร นะครับสี tricolor แต่ถ้าอันนี้คือเราไม่ใช่สีไตรเราก็เรียก three-tone แล้วกัน เป็น Lightech R ตัวใหม่ว่างั้นสำหรับตัวใหม่เลย สีก็จะแปลกๆหน่อยนะเห็นนักมวยบอกว่าจะให้ช่างหลีเอาไปไดสีดำให้หมดเลยเนี่ยถ้ามันดำแดงมันก็จะเป็นเหมือน Lightech R เนาะแต่เวอร์ชันนี้เขาน่าจะแบบเปลี่ยนแบบใหม่มาโลโก้จะเป็นสีขาวตัวท็อปหรือเปล่าหรือว่าตัวสตาร์ทนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันสวยอยู่ครับเพียงแต่แล้วแต่คนชอบเนาะนักมวยคือแบบอยากใส่ก้อนมูอะไรประมาณนี้ก็เป็นเกียร์โยงเบรท้ายท่อ อาคาฟูแล้วก็เริ่มเต็มแล้วนะครับเริ่มทำมานี่เหลือ พวกเป็น ปั๊มเบรกเป็นพวกนี้กำลังสั่งอยู่ นักมวยรวยมากต่อยมวยทีเดียวก็ได้เงินหลายร้อยล้านแล้วเป็นอย่างเขมรอยู่ครับ เนี่ยครับน้องเด็กนักเรียนนักศึกษาตั้งใจเรียนเห็นไหม มัวแต่ไปถ่ายคลิปไม่ทำงานทำการเลยนะโอลินเนาะ กัดให้เบิร์ดโอลินย่องให้เบิร์ดย่องให้เบิร์ดย่องรถโอลิน ย่องมันคนช่วยหมาหรือหมาช่วยคนไม่รู้ อีเทานี่ตอนนี้ผมกำลังแต่ง MT15 นะครับก็อยากจะทำเป็นแบบสไตล์มอเตอร์คอร์สอ่ะคืออยากเอาไว้โดดกองดินนะครับน้องๆใครที่มีความเคยเจอคนที่ทำแนวนี้ก็ส่งแบบอย่างมาให้ผมดูหน่อยนะผมจะได้ทำรู้ว่ามันเป็นแนวไหนยังไง ตอนนี้ก็กำลังคิดที่จะใส่ดอกยางเพื่อตะกุยดินอยู่ เอาไว้ยกล้อแถวตรงนี้นะครับก็เป็นลานดินสนุกเลย มันมากเมื่อวานก็ไปแงดๆมา คิดถึงบัก R1M เรานะครับนี่คิดถึงมากเลย ตอนนี้ก็รอท่อนะครับ สั่งท่อมาแล้วก็คือยังไม่เสร็จท่อมาแล้วเหลือแต่คาร์บอน ก็กะจะเปิดทีเดียวรอคลิปหน้าเนาะก็ นี่แหละไม่ทิ้งแน่นอนนะสำหรับบิ๊กไบค์นะครับผมไม่ทิ้งแน่นอน
แล้วมึงจะบอกกูทำเหี้ยอะไรกูไม่เกี่ยว
ที่ไม่ได้ออกมาขี่ก็เพราะว่าใส่ท่อนี่แหละโอ้ไม่ได้เจอกันตั้ง2 อาทิตย์สำหรับช่อง Layzaracing คิดถึงกันบ้างไหมเนาะ คิดถึงกันไหมเนาะ
เอาเทียบปิด
นายกก็จะเห็นพี่ไปโผล่ช่องนายกบ่อยนะครับ เดี๋ยวนี้เพราะว่าช่องตัวเองบิน ช่องอะไรนะหยกช่องหยก
ไปกับสตอรี่ใช้ได้
กี่ร้อย sub แล้ว
เฮ้ยโอลินอิ่มแล้ว
22,000 แล้ว
เฮ้ย20,000เลยเหรอ20,000เลยเหรอลินมึงกัดขนไม่ทำไมกัดขนไม่
กับผมไหม
นั่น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  นั่นนั่น นั่นนั่นพอ นี่นะครับสำหรับใครที่อยากได้เสื้อพี่เลนะครับ ก็ติดต่อช่างลีเลย นี่มีทั้งแมสแล้วก็เสื้อนี่แมสเสื้อสติกเกอร์ของแต่ง ประมาณนี้โอ้โห กินอะไรพี่
ลกวัวลกวัว
ขี้มันเหรอ
ไม่ให้
ขี้วัวเหรอ
ลกไงไม่เข้าใจมันลกหรอ
ลกคืออะไร
มดลูกอะ
มดลูกเลย
ที่มันติดมากับวัว
อ้าวนี่มันหีงัวเลยนี่
รังไข่มันน่ะ
น้อง
ใช่หีงัวไหม
น้องวัว
น้องงัว
เออน้องวัว
แซ่บไหมพี่ โอ้น้องงัวนี่ทำมาจากอะไรเดีย
ทำมาจากขี้งัว
น้องวัวก็คือลกวัวไงไม่รู้จักลกนี้
ใช่ไหม
เออลกก็คือ
ใคร แบบ
ไม่เก็บ
ตัวที่มันห่อตัวลูกวัวมันอยู่อะแล้วเวลาวัวมันคลอดอ่ะมันจะออกมาเป็นลกก็คือตามมาที่หลัง
อ๋อ อันนี้เดียได้มาจากไหนนี่
จากวัวที่บ้าน
จากวัวที่บ้านวัวที่บ้านเดียออกลูกเหรอ
เออ ระหว่างน้องวัวกับน้องเมียกินอันไหนตายไปกว่ากัน
เฮ้ย เดียมีน้องเมียด้วยเหรอ
นี่
มีไหม
มันมีไหม
เฮ้ย
อ้าวผักชีหมดแล้วไง
อะไรนะพี่มันเป็นอะไรทีวีเป็นอะไร
มันใส่แมสแม่เข้า
ไปไอใส่เขา
อ๋อด่าเลยใช่ไหม
ไออย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ร่วมมือร่วมใจกันด้วย เดี๋ยวขอกินสักคำหน่อยได้ไหม
คิดว่ามันหายอ่ะ
โยนใส่ถุงเท้าตัวเอง โอ้ย
เราจะคิดว่าเป็นรกวัวเราคิดว่าเป็นเนื้อเปื่อย
อ๋อ
ของวัว
เผ็ดอร่อย
อะไรก็อร่อย
เนาะ
อร่อย
เผ็ดอร่อยมากครับผมแซ่บหลายเคยกินแต่แบบ
ต้องรื้อแกะช่วยไฟข้างใน
ล็อบเตอร์กับอลาสก้าอันนี้อร่อยกว่าครับ
ที่จริงต้องมีไข่หำวัวด้วยนะ
สุดยอดดีว่ะ โอ้มีกินกับผักด้วย พูดเถอะพูดเถอะอ่ะจะเล่นละ อ่ะ
เปล่า
<laughs> รอฟังกันดิ อ้าวโดนจับเหรอ
คนลำบากใส่
โอ้โห ก็ไม่เหมาะนะครับผม ก็ใส่แมสไปเถอะไม่มีก็กลับบ้านได้เราคิดชิวๆมันไม่ตายไม่อะไรหรอกครับเนาะ
ไม่มีอ่ะเราบอกเขาได้นะว่าเราจะเอาอะไรเดี๋ยวเขาไปหยิบแล้วออกมาให้
เออ
เคยเล่า
เนาะ
เออ
แบบนี้ก็ได้อย่าไปทำแบบสถุนหมาแบบนี้ครับไม่ดีครับผม โอเคก็ไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายชิวๆอัปเดตสถานการณ์ให้ฟังอัปเดตเรื่องช่องและเรื่องรถให้ฟังนะครับผมก็ต่อไปก็เราก็จะเจอกันอยู่ในช่องนี้ต่อไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเจอกันอีกนานเท่าไหร่แล้วจะบินนะยังไงก็ฝากติดตามช่อง Layzaracing X2 ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าจะมีกิจกรรมแจกเสื้อผ้าแจกอะไรหลายๆอย่างนะครับเพื่อให้ทุกคน ตามไปติดตาม
ถ้าฝักสองตัว
ที่นั่นนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณครับสวัสดีครับ
เราฝักสองตัว
สำหรับใครแชร์คลิปนี้นะครับก็ฝากไปแชร์ที่เฟซส่วนตัวพี่เลนะครับไม่ซิ่งก๊อปปี้นะครับเดี๋ยวผมไปแจกของที่โพสต์นั้นแล้วกันถ้าใครยังไม่ติดตามเฟซก็เข้าไปติดตามนะครับที่ตรงนี้เลยนะครับผม
แต่ถ้า
ถ้าฝักไหนตัวเดียวเสียนะ
แจกของ
พี่
ไปละบ๊ายบาย
เอฟแกมี
นี่ของในกล่องคืออะไร เดี๋ยวเปิดให้ดูนะให้ดูนิดนึงที่จริงก็แกะให้ดูแล้วนะ แกะดูเองก่อนหน้านี้ละ
ตุ๊กตายาง
ทุกคนบอกกันตุ๊กตายางเยอะมาก
ใช่เหรอ
มีคนคิดเหมือนผมแล้วมันก็ใช่จริงๆด้วย
แทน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  ว้า
ขอเดิม
พอท่อเรา
ของเดิม ของเดิมของเดิม
นี่ ต่อมา แทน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  เกียร์โยง
ไม่ใช่ ไอ้โครงของเดิม
ส่วนในนี้ เดี๋ยวค่อยรอดูคลิปหน้า <laughs> รอดูคลิปหน้าแล้วกันแค่นี้แหละ
สุด
ไม่ให้ดูปิดเลย
<laughs>